เว้าคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
เดอะอุ้มชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Om Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นั่นเองนะคะ
ก็วันนี้มาแบบสอนเลยนะคะ ก็อยากจะแบบออกกล้องอะไรมั่งนะคะ อัปเดตหน้าตามั่งไม่ใช่แล้ว
นะคะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อเพลงที่เขากำลังฮิตอะ ที่เขาเอาเพลงอะไรนะ เสียงดังสนั่นเลตุ้มเป๊ะอะไรเลตุ้มเป๊ะแล้วก็ในวันที่ฝนพรำนะคะ มารวมกันนั่นเองเนาะ ก็คือแบบกำลังฮิตมากๆเลยนะคะ แล้ว อุ้มก็เลย จะมาอัดคลิปให้ดูนะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นวิดีโอต้นคลิปไปแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครติดตามใน TikTok อุ้มเนี่ย ก็จะเห็นวิดีโอก่อนนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันนะคะ คือแบบ เป็นกระแส เราต้องทำตามค่ะ เราจะพลาดกันไม่ได้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกันดีกว่าค่ะว่า ทำยังไงมั่งนะคะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่แอป CapCut เนาะ แล้วก็เลือกโปรเจกต์ใหม่นะคะทุกคน แล้วก็เลือกมาทั้งหมด 12 รูปภาพนะคะ หรือว่า จะใช้ 11 รูปภาพแล้วก็ 1 วิดีโอก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่ทุกคนเลย พอเราได้แล้วนะคะ มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราไปกดที่รูปแบบนะคะ ใช้อัตราส่วน 9:16 นะคะ ขนาด TikTok เนาะ ก็ขยายภาพให้มันพอดีกับขนาดนะคะ ช่วงนี้ทุกคนก็สามารถแบบเร่งความเร็วไปก็ได้นะคะ ไม่ได้เร่งความเร็วเลย กดข้ามไปก็ได้นะคะ เพราะว่า ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ ก็คือ 12 รูปนี้ก็แบบ นานเหมือนกันนะเนี่ย ใครที่ดูมั้งเนี่ย พอเราได้เลยนะคะ เราก็จะไปเพิ่มเพลงกันนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถทัก LINE แอดหรือ IG มาก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็กดที่ภาพเนาะ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ รูปแรกเราจะใช้เป็นโยกเยกนะคะ ส่วนที่เหลืออีก 11 รูปเราจะใช้เป็น ซูม 1 ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนก็สามารถข้ามไปก็ได้นะคะ แต่อุ้มต้องอัดช้าๆไง เพราะว่ามีบางคนนะคะ ขอแบบให้อุ้มทำช้าๆนะคะ อันนี้ก็จะไม่เร่งความเร็วเท่าไหร่นะคะ ปกติอุ้มจะเร่งแบบความเร็วคลิปอื่นแบบเร็วมากนะคะทุกคนแต่ทุกคนก็น่าจะง่ายอยู่แหละตรงนี้เนาะ ก็สามารถข้ามไปก็ได้นะคะ รอสักครู่นะคะ อันนี้อุ้มถึงรูปที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้ด้วย ถึงสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาปรับวินาทีนะคะ รูปแรกเราก็จะใช้ 6.8 นะคะ รูปที่ 2 0.6 รูปที่ 3 0.2 สลับกันไปนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็จะตรงแบบจังหวะเป๊ะๆเลยนะคะ แบบโจโจ้แบบที่ทุกคนเห็นหน้าคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือถ้าใครไม่ตัดต่ออันนี้คือแบบเชยมากทุกคนแบบฮิตมาก ก็เลยมานะคะ มาอัดให้ ส่วนเพลงข้างหลังที่เหลือนะคะ ทุกคนก็กดแบ่งแยกเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็กดอันหลังลบทิ้งไปนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเพิ่มเอฟเฟกต์ที่ภาพแรกกันนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกหมวดหมู่ของปาร์ตี้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกสีดำกระพริบนะคะ เดี๋ยวย้ายไปรูปข้างหน้านิดนึงปึ๊บ แล้วทุกคนก็ลองเล่นพอมันโอเคแล้วเนี่ย ทุกคนก็สามารถกดบันทึกส่งออกได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ ง่ายมากทุกคนไปลองทำดูได้นะคะทุกคน เราก็กดส่งออกเลยนะคะ ใครจะแชร์ไปที่ TikTok เลยก็ได้นะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นะคะทุกคน ก็คือที่อุ้มมานั่งอัดเนี่ยอุ้มมีอะไรจะบอกค่ะทุกคน
ก็คือว่าเดือนสิงหานะคะ ต้นเดือนสิงหาเนี่ยอุ้มเนี่ยอยู่ในช่วงของการสอบนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอุ้มต้องไปแบบอ่านหนังสือสอบนะคะ แล้วก็สอบด้วยนะคะ คือแบบสอบกลางภาคแล้วเนาะ อุ้มเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็กำลังสอบอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ นะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ <laughs> อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ช่วงนี้นะคะอุ้มบอกก่อนเลยนะคะว่าอุ้มเนี่ยไม่ได้รับแต่งสตอรี่ IG แล้วก็ วิดีโอวันเกิดของแอป CapCut นะคะ คือแบบทุกคนทักมาแบบเยอะมากว่าทำให้หน่อยได้ไหมคะ ก็คือถ้าอุ้มว่างอ่ะอุ้มก็จะทำให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อุ้มยังไม่ว่างจริงๆ อุ้มก็เลยไม่ได้รับนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าแบบมาขอแม่แบบ IG อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ขอเพลงนะได้นะคะ แต่ว่าอุ้มไม่ได้รับทำนะคะ ถ้าอุ้มรับทำเนี่ยอุ้มทำให้ฟรีเนาะแบบ มีแม่แบบอะไรนี้แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้อุ้ม ติดสอบจริงๆนะคะ คือแบบวันหนึ่งอุ้มเรียนออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็ทำการบ้านไหนจะต้องแบบมาทำคลิปแล้วก็ตัดคลิปลง YouTube ด้วย เพราะว่าช่วงนี้ผู้ช่วยอุ้มไม่ว่างนะคะ ก็เขาก็ไปทำงานแล้วนะคะ ก็อุ้มก็ต้องแบบถ่ายคนเดียว อัดคนเดียว แล้วก็ตัดคนเดียวนะคะ เขาว่างอีกทีก็ อุ้มก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือเขาอยู่ต่างจังหวัดด้วยไง ก็เลยแบบทำงานลำบากนิดนึงนะคะ ก็คลิปนี้อุ้มขอมาบ่นละกันนะคะ อย่าว่าอุ้มเลยนะ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเก็บไว้พิจารณานะคะ แล้วก็จะมาทำให้เนาะ ถ้าแบบอุ้มทำได้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ